ไอ้ที่เราเรียนทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เรียนเพื่อให้เราทำได้นะ เรียนทั้งหมดเนี่ย
เ
จำได้
พื่อให้เราค้นให้พบจำให้ได้ว่าเราคือ
ใครคือคนที่ทำได้อย่างสมมติว่า เอาที่ว่าตัวโค้ชตุ๊กตาเนี่ย มีศักยภาพในการพูด แล้วมีพลังพูดอย่างเงี้ย ไม่ใช่เขาเพิ่งเป็น เขาย้อนกลับไปในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ แต่เขาลืมแต่ตอนที่เขาไปมุ่งทำอย่างอื่นเนี่ย แล้วมันทุกข์ทรมานเนี่ยคือเขาใช้ตัวตนตรงกลางยกมือเขาใช้ตัวตนตรงเนี้ย ตัวตนที่มันป่วยอยู่เนี่ย ไปวิ่ง แล้วมันก็ป่วยอยู่
เสาะแสวงหาโลกภายนอก
แล้วสุดท้ายเขาหลงลืมไปว่าไอ้ตัวเนี้ย คือตัวที่เขาค้นหาคือตัวเนี้ยเนี่ยแหละมันอยู่ข้างหน้าแต่จริงๆมันอยู่กับเราเรียบร้อยแล้ว
มันอยู่ตั้งนานแล้ว
เข้าใจไหมมันอยู่ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้น ที่การฝึกฝนในการใช้ชีวิตทั้งหมดเนี่ย
ลงได้ยังคะ
ก็แค่ให้เราจำได้ลงแล้วก็ได้เหนื่อยๆ ก็แค่ให้เราจำได้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสภาวะที่ ต้องรับรู้ด้วยจิตแต่เหมือนน้องคนนี้อยู่ๆหนูจำได้ มันก็คือจำได้อะ
ใช่
เข้าใจไหม แต่ถามว่าวิธีการอะไรที่ทำให้เขาจำได้ขบวนการไหนที่เขาจำได้ มันคือทั้งหมดมันคือทั้งหมด แต่ผมจะบอกเคล็ดลับที่ผมได้บอกคนตุ๊กตาไปแล้วแล้วก็บอกว่า ให้พิมพ์ไปบอกน้องคนนี้นะ ให้ปลดล็อกเรื่องนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ สิ่งที่ทำให้น้อง คนนี้กลับมา รื้อฟื้นความทรงจำได้คืออะไรรู้ไหมจะบอกว่าสวดมนต์ก็ได้ จิตใจที่มุ่งมั่น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับความรู้สึกอะไรบางอย่างก็ได้ แต่ตัวที่ทำให้ น้องคนนี้เขากลับคือความรักของพ่อแม่
ใช่แล้วค่ะ
พ่อแม่คิดออกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือ หวังพลังงานที่อธิบายไม่ได้แต่คิดว่าพลังงานนั้นมีอยู่จริงและช่วยได้ และเท่าที่ บอกลูกคนนี้ได้ก็คือลูกสวดมนต์ คุณจะนับถืออะไรก็ได้ ในสิ่งที่คุณนับถือแต่ขอให้จิตคุณหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่เหนือกว่า ด้วยวิธีการอะไรก็ได้ตามสิ่งที่คุณเชื่อตามวัฒนธรรมประเพณีของคุณแต่ขอให้มันเป็นหลอมรวมกับสิ่งที่เหนือกว่า ถ้าหลอมรวมไม่ได้ ตัวเราเนี่ยอาจจะสวดไปอย่างนั้นอะไรประมาณนี้ แต่พ่อแม่เชื่อครับ ด้วยพลังงานความรักและพ่อแม่รู้สึกว่านี่เป็นทางสุดท้ายแล้วที่ลูกเราจะได้กลับมา พลังงานความรักที่พ่อแม่ใส่เข้าไปให้ลูกแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นแหละ ส่งไปถึงตัวลูกและเชื่อมไปถึงพลังศรัทธาถูกต้อง พลังศรัทธาที่เหนือกว่า แล้วถ้าทุกสิ่งทุกอย่าง เราบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล ทุกอย่างที่เราเชื่อ ก็มาจากอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล มันจึงไม่มีความเชื่อไหนดีกว่าความเชื่อนั้น ไม่มีประเพณีวัฒนธรรมไหนดีกว่ากัน เพราะพระเจ้าคือหนึ่งเดียว พระเจ้าไม่ใช่ความแตกต่าง พระเจ้าคือหนึ่งเดียว ดังนั้นท่านจะสร้างให้ความแตกต่างทำไม ท่านจะสร้างทำไมวะ แล้วท่านไม่เคยสร้างมนุษย์ว่าคนนี้ดีกว่าคนนั้น คนนั้นดีกว่าคนนี้ ไม่เคย
ใช่
เพราะท่านบอกว่า เธอคือเรา เราคือเธอ ถ้าเมื่อไหร่พระองค์สร้างคนนี้ให้เก่งกว่า ด้อยกว่าคนนี้ ท่านไม่ใช่พระเจ้าละ
ใช่แล้ว
จริงไหม
เพราะพระเจ้าคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
เพราะฉะนั้น
เหลือเฟือ
สิ่งที่ทำให้น้องคนนี้กลับมาได้
ความรัก
คือความรักของพ่อแม่ คือวิธีการทั้งหมดที่ทำสวดมนต์ภาวนาอะไรเงี้ย มันเป็นขั้นบันไดคือ ถ้าตัก เมื่อวานเพิ่งพูดไปโค้ชตุ๊กตาพูดไปเรื่องสะสมสแตมเซเว่น การสวดภาวนาก็คือสแตมเซเว่นที่สะสม มันเต็มก็ไปแลก reward ได้ มันไม่เต็มก็ แลกไม่ได้ แต่น้องคนนี้สะสมแบบ double เพราะได้พลังงานความรัก
จากพ่อแม่
เบิ้ลเข้าไป
อ่านให้ฟังต่อ
เบิ้ลเข้าไป เบิ้ลเข้าไป
ค่ะโค้ชมีอะไรแนะนำบอกได้เลยนะคะตอนนี้หนูจำได้หมดทุกอย่างแล้ว
อืม
ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูไม่เคยทำให้พ่อแม่ผิดหวังหรือเสียใจเลยพ่อแม่รักหนูมากอบรมเลี้ยงหนูหนูเป็นอย่างดี
อืม
อยากทำอะไรก็ให้ทำ
อืม
จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเพราะความจำบางส่วนหายไป
อืม
พ่อแม่รักหนูมากและอยากให้หนูหายเลยให้หนูไปสวดมนต์
อืม
เพื่อที่จะฟื้นฟูหนูได้เร็ว และหนูก็กลับมาไวที่สุดในตอนนี้
อืม
เข้าใจพ่อแม่มากและรักพ่อแม่มากๆแล้วก็ตอนที่ความจำกลับมารู้สึก ตอนที่ความจำกลับมาน่ะโกรธพ่อแม่นิดๆว่าทำไมถึงไม่ให้ดูรูปตอนเต้นตอนเล่นดนตรีแทนการสวดมนต์
อืม อืม
เผื่อว่าจะช่วยให้เราจำอะไรได้เร็วกว่านี้แต่พ่อแม่บอกว่า
อืม
กลัวว่าเราจะปวดหัว
อืม
เมื่อเห็นภาพเก่าๆค่ะเลยเลือกที่จะให้ทำสมาธิเพื่อให้ใจสงบ
อืม อืม
แทน พี่ตุ๊กตาคะหนูรักตัวเองรักพ่อแม่และรักทุกอย่างที่เกิดขึ้นมากๆวันนี้พ่อยื่นกุญแจรถให้หนูแล้วถามว่าอยากไปเที่ยวไหนอยากไปเที่ยวไหนไหม
อืม อืม
พ่อยอมให้หนูขับรถ
เป็นไง
และเที่ยวรับลมดีๆได้แล้วนะคะ
อืม อืม
พ่อรู้แล้วว่าลูกสาวของพ่อกลับมาแล้ว
ต้องสั่น
ปลอหนูคิดถึงแกลเลอรี่ภาพวาดที่ชอบไปบ่อยๆคิดถึงดนตรีที่เคยเล่นกับเพื่อนมากๆขับรถครั้งนี้หนูจะไปที่นั่นค่ะ
อืม
สำหรับ หนูโค้ชไม่ใช่เพียงป้ายบอกทางนะคะแต่โค้ชคือพี่สาวและจุดเปลี่ยนอีกเส้นทางชีวิตหนูตอนนี้ร้องไห้ซาบซึ้งดีใจมากๆซาบซึ้งจริงๆคือสุดยอดนะคะ
อืม อืม อืมอืม อ่า
ซาบซึ้งน้องซาบซึ้งจริงๆ
แล้วจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คือ กระบวนการทำงานของจิต หรือว่าอัลกอริทึมเนี่ยอย่างตอนนี้ เราสองคนรวมถึงโค้ชพราวด้วยเนี่ยอย่างเราสองคนเนี่ย ก็กำลังเตรียมข้อมูลในการทำเรื่อง7คัมภีร์สร้างเงินล้าน แล้วข้อมูลเรื่องนี้ก็หลั่งไหลเข้ามา เพราะ ท่านได้ค่อยให้ข้อมูลทีละ step 1 2 3 4 5แล้วเราก็เริ่มรู้อย่างที่คุยกับโค้ชพราวว่า session นี้ สำคัญละ เป็นเรื่องตัวตนละ เป็นเรื่องคุณคือใครละ เป็นเรื่องจำให้ได้ว่าคุณคือใครละ และเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคืออะไรรู้ไหมใน session นี้ เข้าไปถึงดวงวิญญาณ ที่แท้จริง ตั้งแต่คอร์สแรกเลยระเบิดตัวตน ทุกคนก็งงอะไรคือตัวตน อะไรคือนู่นนะ พอคอร์สที่2ท่านให้วิธีการฝึกฝนกระบวนการ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะ ใครที่ทำจริง เกิน40ไปเกิน80วัน90วัน100วันเนี่ยทำไปเถอะ นะครับยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งได้ไม่มีเหตุผลที่เราจะหยุดทำจริงไหม นั้น session ที่3เนี่ยก็คือ7คัมภีร์เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับจะบอกว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วตั้งแต่ย้อนกลับไปเนี่ย ข้อมูลเรื่อง ดวงวิญญาณที่แท้จริงข้อมูลเรื่องจิตวิญญาณที่แท้จริงข้อมูลเรื่องตัวตนที่แท้จริงเราคือใครเนี่ย หลั่งไหลเข้ามาตลอดนั้นจึงไม่ใช่เหตุบังเอิญที่อยู่ๆน้องคนนี้จะได้สภาวะแล้ว ปั้งขึ้นมา นี่คือการให้ความรู้ กับผมกับโค้ชตุ๊กตา คือการ confirm คือการตอกย้ำเวลาพระเจ้าท่านสอนแบบนี้นะ เหมือนที่มีคนถามว่า ถ้าในฝั่งอย่างพระเยซูเนี่ยทำไมท่านตรัสอะไรในแบบเป็นรหัสทำไมท่านไม่ตรัสตรงๆการตรัสแบบเป็นรหัสก็คือ
เป็นอุปมาอุปไมย
ต้องใช้ปัญญาในการเข้าใจ และถ้าผู้ที่มีปัญญามีพลังงานของปัญญาเสมอด้วยคำพูดที่ท่านพูด
ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ
มันจะถอดรหัสปึ้งออกมาแล้วไม่เพี้ยนแต่ถ้าพูดแบบอธิบายความให้มนุษย์เข้าใจแบบอะไรคืออะไรเนี่ย
ใช่
ความเข้าใจก็แตกต่างสุดท้ายวิธีการรหัสเนี่ยมันเพี้ยนพอมันเพี้ยนเนี่ยมันหลงทางกันไปหมดดังนั้นเวลาท่านพูดเนี่ยเหมือนท่านบอกว่าเวลาเจ้าทำบุญทำกุศลบริจาคทานเนี่ย เจ้าทำด้วยมือซ้ายแต่อย่าให้มือขวารู้
ใช่
คนก็ตีความไปหมดเลยแต่สุดท้ายท่านที่รู้ก็รู้ แล้วเอาไปใช้ได้เลย
อืม
คือมันเป็นวิธีว่า คำพูดแบบนี้ต้องใช้ปัญญาแบบนี้แล้วถ้าปัญญาเราถึงระดับนี้พอเข้าปุ๊บ มันจบ
ก็
นี่คือการใส่รหัสเอาไว้
ใช่ก็เหมือนพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันอุปมาอุปไมยหมด
แล้วอย่างสมมติว่าอย่างพุทธเจ้าเนี่ยที่ลึกซึ้งมากที่ผมชอบยกตัวอย่างบ่อยๆคือ สาวกนั่งอยู่เต็มไปหมดเลย และท่านบอกว่าบัดนี้พระมหากัสสปะจะต้องบรรลุธรรมแล้วแต่ท่านพยายามเท่าไหร่ท่านก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่ทำให้ท่านเข้าใจความจริงทั้งหมดบรรลุธรรมคือเข้าใจความจริงทั้งหมดเลยในภาพกว้างของจักรวาลที่เรียกว่าเป็นจักรวาลวิทยาทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
มันต้องไปกระตุ้นที่จิต ในระดับนี้ไม่ใช่เรื่องการอธิบาย
ใช่แล้ว
ดังนั้นใน7คัมภีร์ คนที่จะคว้าเงินล้านได้ไม่ใช่เอาคำอธิบายเป็นหลักนะ
ใช่ค่ะ กระตุ้นที่ตัวจิต
ใช่ ดังนั้น
ซึ่งรับรองว่าไม่มีค่ะคุณไม่เคยเรียนที่ไหนมา
ใช่ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องคำอธิบายนะผมบอกแล้วว่า
ไม่เคยเรียนแน่นอน
อย่างคอร์ส 7คัมภีร์เนี่ย เรียนแบบปริญญาเอกนะผมสอนแบบปริญญาเอกนะผมไม่ได้มาสอนแบบอนุบาลหรือมัธยมที่จะต้องถามอธิบายทุกถ้าคุณไม่ทำจริงคุณไม่เข้าใจหรอกในสิ่งที่เราได้ฝึกฝนกันอ่ะย้อนกลับไป
ใช่
พระมหากัสสปะจะต้องบรรลุธรรมแล้วแต่ท่านก็ไม่สามารถที่ทำให้ตัวเองบรรลุขึ้นไปสู่จุดหนึ่งได้ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านคือ สภาวะจักรวาลทั้งหมดในร่างของมนุษย์แล้ว เป็นสัพพัญญูแล้ว ท่านหยิบดอกบัวขึ้นมาแล้วก็ชูปักเท่านั้นแหละพระมหากัสสปะบรรลุพลุ่งก้มลงกราบบรรลุธรรมแต่สาวกที่เหลืองง นี่คือเรื่องเดียวกันหมดที่พระเยซูตรัสที่อะไรตรัสหมดเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
เวลาเราจะไขว่คว้าความรวยเนี่ยมันเป็นรหัสชีวิตนะ มันเป็นเรื่องของปัญญา แล้วเราก็สงสัยว่า คนที่รวยระดับร้อยล้านพันล้านเนี่ยเขาเห็นอะไรเขามีตาเหมือนเราแต่ความเข้าใจเขาลึกซึ้งกว่า
ใช่ค่ะปัญญา
เพราะฉะนั้น ในการเรียนในระดับในการเรียนในคอร์ส7คัมภีร์เนี่ย โอ้โห คุณต้องรับผิดชอบตัวเองสูงมากนะมันไม่ใช่แค่การเอาเงินมาลงทะเบียนแล้วก็มานั่งฟังนั่งเลคเชอร์
มีวิธีเช็คด้วยนะคะ
นะฮะแล้วก็ ผมจะสอนแบบปริญญาเอกละ คือคุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรไม่ใช่มาถาม และคุณต้องรู้ด้วยว่าคุณต้องทำอะไร
ใช่
คำถาม ต้องเกิดมาจาก การทำมากพอระดับหนึ่งแล้ว คือไม่ใช่ว่าอะไรนะ ผมก็รู้ด้วยว่าคำถามของคุณน่ะคุณไปทำแล้วหรือยัง ในคอร์สเนี่ย ถ้าผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณถามคุณยังไม่ได้ทำหรือทำไม่มากพอผมก็จะมีคำตอบเดียวคือกลับไปทำใหม่ จนกว่าคุณจะได้คำตอบเองแต่กระบวนการที่เราให้ได้เป็นกระบวนการทางจิตที่พระองค์บอกให้ทำบอกให้เป็นเนี่ยเขาบอกโค้ชตุ๊กตาแล้วว่าวันนั้นที่ทำอย่างนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ พระองค์ดีไซน์มาหมดเราก็เป็นเครื่องมือ
สุดยอด
มันคือการถ่ายทอดพลังงานไม่ใช่พลังงานของผมไม่ใช่พลังงานของโค้ชพาหรือโค้ชตุ๊กตา
ใช่ใช่ไม่ใช่
เป็นพลังงานของพระองค์ที่ผ่านลงมา
เหมือนคลิปที่EP ที่68เหมือนน้องคนนี้ที่ถูกพระองค์รักษาให้หายจากการความจำเสื่อมซึ่งมันเป็นอะไรที่ ว้าวและมหัศจรรย์มากๆซึ่งเราสองคนไม่สามารถเลยด้วยความเป็นมนุษย์ของเราแต่ทั้งหมดคือการทำงานของพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะเข้าไปที่ตัวน้อง
เออ <laughs> อืม
นะคะก็เป็นอะไรที่เป็นหลักฐานเลยนะคะว่า
อืม
พระเจ้าที่ตุ๊กตาพูดเสมอไม่ได้เกี่ยวข้องกับ อะไรใดๆเป็นพระเจ้าที่อยู่
อืม
เป็นพระผู้สร้างเป็น The Source เป็นพลังสูงสุด
อืม อืม อืม
หรือตุ๊กตาชอบเรียกว่าเรียกเหมือนท่าน ดีพักโชปานะคะว่าพลังงานอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในก็คือพลังงานที่อยู่ในตัวเราก็คือพระเจ้าเป็น
อืม อืม ปัญญาไร้ที่ตั้ง
ใช่
อะไรเงี้ยคืออยู่ในทุกที่เลย
ใช่ค่ะ แล้วมนุษย์ทุกคนก็มีสิ่งนี้กันการจดจำให้ได้ว่าคุณคือใครก็คือเหมือนพี่โจที่ยกนิ้วอะค่ะขึ้นมา
อืม
ก็
อายกใหม่
ยกใหม่
นะ
เราก็แค่ กลับมาจำตัวเองให้ได้
แล้วคราวนี้เราเอาค่อยๆเอานิ้วแต่ละนิ้วมารวมกัน
ปึ้ง
แล้วสุดท้ายก็เหลือนิ้วเดียว
ค่ะ
power of now
จำให้ได้
เข้าใจหรือยัง ไม่มีเวลาเนี่ยเอาใหม่ใหม่ปุ๊บ นี่คือ ความเข้าใจแบบมนุษย์คือมี space and time
ใช่แล้ว
มีเวลาเงินมีพื้นที่ว่าง
ใช่
มีสถานที่ แต่ทั้งหมดถ้าเราจำได้จะมีอยู่หนึ่งเดียว
ใช่
now
now
นี่คือการจำได้ เข้าใจนะแล้วนี่คือเนี่ยถ้าเราจำได้แบบนี้ ไม่ต้องไปเรียนอะไร เข้าใจไหมแต่
ใช่
อย่าเพิ่งเข้าใจในแบบที่เราเข้าใจมันต้องฝึกให้เข้าใจนี้จริง คือไม่ต้อง
คือในวันที่จำได้ว่าเราคือใครเอาอย่างตุ๊กตาละกัน
อืม อืมอืม
ในวันที่ตุ๊กตารู้แล้วว่าตุ๊กตาคือผู้หญิงคนนี้นะคะคือจำให้ได้แล้วว่าเราคือใครเราเป็น
อืม
คือเรา มีพระเจ้าอยู่ในตัวเรา
อืม
ซึ่งเราเรียนเป็นทฤษฎีแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อใช่ใช่
อืม
มันเป็นความเข้าใจอันดับแรกแต่วันที่เราเข้าถึงดวงวิญญาณของเราอะเข้าถึงตัวเราอะค่ะ มันยิ่งใหญ่มหาศาลมันยิ่งใหญ่มาก
อืม
แล้วในวันนั้นล่ะค่ะมันทำให้เรารู้ว่า เรื่องของกาลเวลาไม่มีอยู่จริงแท้ที่จริงเราสำเร็จแล้ว
อืม
เราสำเร็จเราเป็นโค้ชตุ๊กตาเรายิ่งใหญ่เรามีรถแบบไหนบ้านแบบไหนเราช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายมีผู้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตทั่วโลกเราเห็นภาพชัดเราเชื่อเราเข้าถึงมันไปถึงตรงนั้นเลยมันไปถึงแม้ตรงหน้า0
อืม อืม อืม
บาท
อืม
ในกระเป๋า0 บาทแต่ความรู้สึกโอ้โหมันมหาศาลมันร่ำรวยมันมั่งคั่งมันเหลือเฟือ
อืม
นั่นคือธรรมชาติของดวงวิญญาณเราซึ่งคอร์สนี้เราจะพาไปถึงจุดนั้น
อืม อืม
ก็ต้องกลับไปฝึกฝนหลายครั้งอยู่สำหรับคนใหม่ๆนะคะ
อืม
ตุ๊กตาบอกเลยว่าพอเราเข้าไปสู่ความเชื่อหรือเข้าไปสู่ระดับดวงวิญญาณอ่ะ คือมันเป็นคนนั้นอ่ะมันเป็นคนนั้นเลยอ่ะ
อืม
มันจะสร้างความเชื่อ และทำให้เราขับเคลื่อนชีวิตด้วยความเชื่อและศรัทธา
อืม
ว่าความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้า เวลาที่เราเจอความท้าทาย เราจะไม่ย่อท้อ เวลาที่เราเจอความท้าทาย เราเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ขัดเกลา เราจะเข้าใจต่อเหตุการณ์สถานการณ์นั้นๆแบบความเข้าใจโดยที่เราไม่ไปโกรธแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
อืม
นะคะ
อืม
เราจะไม่โกรธใครเราจะไม่อะไรใครเพราะเรารู้ว่า
อืม
ฉัน
อืม
กำลังถูกขัดเกลา มันเป็นความเชื่อภายในดังนั้นเวลาที่เราเจอความท้าทายคอร์สนี้นะคะเวลาใครที่เจอความท้าทายในชีวิตใดๆก็แล้วแต่ที่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่เมื่อคุณ
อืม
เข้าถึงความเชื่อว่าคุณคือใคร ความท้าทายมันจะเล็กนิดเดียวทั้งๆที่มันเท่าเดิมเพราะอะไร เพราะมันเป็นความเชื่อและความศรัทธาที่อยู่ภายใน
อืม
และ สภาวะนี้นะคะใช้คำว่าสภาวะนะสภาวะไม่ใช่ความรู้ความคิดนะคะเป็นความรู้สึกภายในสภาวะแห่งการปล่อยวาง
อืม
หรือที่เรามักเรียกว่าไว้วางใจอะค่ะ
อืม
มันเป็นสภาวะภายในจิตใจของเรา
อืม
ข้างในดวงวิญญาณของเราเมื่อเราเข้าถึงสภาวะนี้ มันเชื่อโดยปราศจาก เงื่อนไขใดๆมันเชื่อน่ะว่าเราคือคนคนนั้นนะ ดังนั้น เมื่อเราเชื่อและศรัทธาสภาวะปล่อยวางคือความเชื่อและศรัทธาที่เรามีต่อตัวตนที่แท้จริงของเรา
อืม
เมื่อเรามีความเชื่อและศรัทธาต่อตัวตนที่แท้จริงของเรา ข้างในเราตัวตนที่แท้จริงของเรามีอะไรอยู่คะ มีพระเจ้าอยู่ในนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือพลังอำนาจมหาศาลในการดึงดูด ในการทำงานของตัวตนที่แท้จริงของจิตใต้สำนึกของเราจะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน มาปรากฏเกิดตรงหน้าเปลี่ยนปณิธานเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนความฝันของเราให้เป็นเงินทองจับต้องได้
อืม
เนี่ยค่ะคอร์สนี้จะให้เราเข้าถึงสิ่งนี้
อืม อืม
ซึ่งตุ๊กตาบอกเลยว่าอ่านหนังสือ ก็เคยได้อ่านหนังสือก็ได้ยินคำนี้แต่คอร์สนี้เข้าถึงสภาวะค่ะ
อืม
และพิเศษมากๆคือวันที่ 11 มิถุนายนเราจะลงคลิปใช่ไหมคะ พิเศษเลยนั่นก็คือมิถุนา
มิถุนานะไม่ใช่เรื่องนี้นะ
เรื่องนี้ข้ามไปแล้ว
<laughs> อันนี้เลยไปแล้ว
11 มิถุนา 3 ทุ่มในกลุ่มปิดนะคะ7 คัมภีร์สร้างเงินล้านดึงของในตัวคุณออกมา
เออ อืม อืม
จะมีการประถมนิเทศ ไลฟ์สดของเราทั้งสองคน
เออ
ต้อนรับสมาชิกต้อนรับพวกเราก่อนการเรียนรู้
อืม
และพิเศษสุดๆนั่นก็คือ เราจะ เชื่อมกระแสจิต ให้โค้ชพี่โจเชื่อม
หาวเลย
เมื่อคืนพอข้อมูลลงมาว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ โหมัน สุดยอดเราก็แอบนะนิดนึงคือเรายกเรื่องนี้ให้พี่โจอยู่แล้วเรื่องการโจรการเชื่อม แต่ตอนที่อาบน้ำอ่ะเราก็จะมีคำถาม <laughs> ด้วยความที่
อืม
มีคำถามเยอะนะคะตุ๊กตานะ
อืมอืม
ตอนอาบน้ำพระองค์ก็เรียก ลูกเอ๋ย ลูกเอ๋ย <laughs> จะร้องไห้
อืม
คือ ไว้วางใจเราสิ ไว้วางใจคอร์สนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตผู้คนอะไรเงี้ย
อืม
มันแบบ <laughs> ตอนอาบน้ำนี่ขนนี่ลุกชนิดที่แบบว่า <laughs> ชาเลยตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมานะคะมันสั่นสะเทือนมากไม่ได้พูดอะไรนะคะแค่คำว่าลูกเอ๋ยเราก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แบบ
อืม อืม
เราการเข้าถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด มันทำให้เรา ทลายข้อจำกัด ที่เราสร้างขึ้นไว้ทั้งหมด
อืม